สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Avatar Star กันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจ้งข่าวสารหลักๆนะครับ อาจคลิปนี้จะไม่แบบว่ายืดยาวเหยียดอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็ขอให้ทุกคนดูให้จบแล้วกัน ถ้าเกิดคลิปนี้ออกไปแล้วอย่ามาโวยวายทีหลังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันดับแรกหัวข้อแรกนะครับ ช่วงนี้ทุกคนเปิดเทอมแล้วใช่ไหมผมเข้าใจดีนะครับ อาจจะไม่มีเวลาเล่น อย่างเช่นผมเนี่ยเลิกสามโมงสี่โมงครึ่งอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปนะครับ ถ้าเกิดจะทำก็เป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะก็ทำช่วงค่ำๆดึกๆอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนการอัพคลิปแน่นอนครับสองวันอัพทีนะครับ หรือประมาณวันหนึ่งอัพทีประมาณอยู่ช่วงประมาณเนี้ยสองสามวันอ่ะผมพูดง่ายๆสองสามวันนะครับ ไม่ใช่แบบว่าสองอาทิตย์อัพทีเนี่ย ผมคิดว่าคนดูแบบ เออแบบ คือแบบไม่ได้ดั่งใจคือแบบเฮ้ยพี่เมื่อไหร่พี่จะอัพแบบล่าสุดอะผมดูคลิปเก่าๆพี่แล้วแบบเริ่มเบื่อแล้วประมาณนี้นะครับ เออ เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่ผมไม่ได้อัพแล้วเขาไปดูคลิปเก่าเขาแบบว่าเออเมื่อไหร่พี่จะอัพทีอะไรประมาณนี้โอเคครับ ผมจัดให้ตามคำขอนะครับ คุณขอมาผมก็จัดให้นะสโลแกนผมโดยตรงเลยนะครับ ตามนั้นครับ ก็คือสองสามวันอัพทีแค่นั้นแหละไอ้นี่ก็ยิงจังเลยเว้ยไบองไบโอเด็ดไล่ตบแม่งเลยครับ อ่ะนอกเรื่องกันอีกแล้วนะครับ โอเค เข้าเรื่องต่อนะครับ ส่วนอุ้ยใครยิงวะแน่แน่อ้าวจะเอาเหรออุ้ยอุ้ยตายตายตายเอือโอเคครับ ส่วนเรื่องการถ่ายทอดสดนะครับ มีคนถามเยอะมากนะครับ พี่ครับ stream วันไหน พี่ครับ stream ตอนไหนช่วงดึกช่วงบ่ายหรืออะไรยังไง ผมบอกว่าแล้วแต่อารมณ์ผมจริงๆ จริง ๆ เลย อันนี้พูดตามตรงเลยแล้วแต่อารมณ์ครับ ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าผมจะ stream เมื่อไหร่ ตอนไหนเวลาไหนยังไงนะครับ เพราะว่าเวลาว่างกับผมไม่ค่อยตรงกันว่ะ การ stream อะไรประมาณเนี้ยและอย่างหนึ่งผมอยากจะให้ทุกคนมีส่วนร่วมด้วยไงในการ stream ครั้งนี้นะ แบบว่ามาเล่นกับผมอะไรประมาณเนี้ยอยากจะมีส่วนร่วมด้วยแต่คือแบบ เวลามันไม่ค่อยตรงกันอ่ะ ผมอยาก stream ผมก็ stream อ่ะเออ ก็สามารถติดตามทางเฟซได้แล้วกันเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ให้แล้วกันเนาะเออตามชื่อเฟซนี้ก็สามารถ add ไปได้หรือติดตามก็ได้เนาะผมก็จะประกาศทุกวันอะเออว่ามีอะไรอัปเดตบ้างหรือวันไหนที่ไม่ได้ทำคลิป ผมก็จะมาแจ้งข่าวสารล่วงหน้าให้ทราบ อย่างเช่นตอนนี้ผมทำคลิปนี้ออกมาก็เพื่อแบบว่าบอกจุดไม่จุดแบบว่าไม่กี่ประเด็นอะก็คือแบบหนึ่งการอัพคลิปนี่ก็จะมีแบบว่าไม่อัพเหมือนทุกทุกวันก็คือเหมือนตอนปิดเทอมอาจจะไม่อัพแบบว่าหนึ่งวันอะไรอัพทีอะไรประมาณนี้จะไม่เหมือนแบบนั้น ส่วนกรณีที่สองจะมาแจ้งเรื่องข่าวสารบอสนะครับเร็วๆนี้จะมีการอัพ patch นะครับ ก็คือวันที่สองก็คือวันพุธนี่แหละพฤศจิกายนนะครับพุธเนี้ยมะรืนเนี้ยเออใกล้มะรืนเนี้ยเดี๋ยวมันจะอัพ patch นะครับ ก็คือบอสใหม่เข้ามานะครับ ก็เตรียมตัวลงบอสกันได้นะครับ <laughs> จะมีคนพาลงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ อ่า ส่วนอย่างที่สามนะครับ ก็คือการถ่ายทอดสดก็แล้วแต่ลมผมก็ขอให้เข้าใจส่วนนี้ด้วยนะครับ อ่า ลืมไปอย่างที่สี่นะครับ ก็คือผมได้ cast Minecraft ป่ะใช่ใช่ป่ะก่อนหน้านี้ใช่ป่ะเออผมไม่ได้ปล่อย Minecraft ไปนะ part หนึ่งนะ hardcore ก็แน่นอนครับ มีต่อแน่นอนจนกว่าผมจะตายอ่ะเออจนกว่ามันจะจบเกมผมผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะถึง part ไหนนะครับ ก็ยังไม่ได้สานต่อนะครับ หลังจากที่อัดจบไปแล้ว ก็ไม่ได้เข้าไปอีกเลย ก็หวังว่าจะอัดคลิปนี้แล้วปล่อยไปแล้วผมค่อยไปอัด Minecraft แล้วค่อยมาลงอีกรอบหนึ่งแล้วอัดอัดไปสลับไปสลับมาอ่ะอวตารทาง Minecraft นี่แหละโอ้โหงานหนักเลยเนี่ย <laughs> การบ้านนี่ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ยณจุดนี้เปิดเทอมมาก็มีการบ้านเลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลย โคล่ามาพ่นไฟนะครับ แม่งงานที่แบบว่าจะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนโอ้โหเขียนเว็บนี่ผมก็แทบจะตายนะจริงๆโอเคคลิปนี้อาจจะไม่ยืดยาวมากมายนะครับ ก็สรุปสั้นๆเพียงเท่านี้ละกันหนึ่งก็คือการอัพคลิปสองก็คือล่าบอสนะครับ จะมีหมวดมาใหม่สามหมวดมาใหม่นี้ผมไม่รู้นะมาหรือเปล่า แต่คิดว่าบอสมาแน่นอน อ่า เพราะว่ามันขึ้นประกาศทางเพจของทีมงานอวตารโดยตรงนะครับสามคืออะไรวะ ลืมแล้ววะแป๊บนึงนะหนึ่งอัพโหลดสามอวตารบอสใหม่อ่ะ เอ้ยสองอวตารสามอะไรวะ ผมลืมอ่ะ <laughs> อ๋อ stream เออ ส่วนสี่ก็คือ Minecraft นะครับ โอเค ตามนี้เป็นต้นนะครับ สรุปสี่หัวข้อสั้นๆง่ายๆนะไม่ยืดยาวมากมายเป็นต้นนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดตรงไหนผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวสารให้ทราบทาง Facebook รอบนึงแล้วกันนะ ถ้าเกิดไม่เข้าใจส่วนไหนนะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้แหละ ไม่ยืดยาวอะไรมากนะครับ สาวแบบว่ายาวยืดอะไรประมาณนี้เป็นต้นสรุปสั้นๆง่ายๆ เราจะพูดซ้ำทำไมวะเนี่ย เออ โอเค ไปก่อนแล้วกันนะ เอ้ย เพราะว่ามันถึงเวลานอนของผมแล้วนะ ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วนะ <laughs> โอเคครับคำพูดวาจาใดผมไม่สุภาพณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ